Good morning ต o o วันใหม Good morning n u t r i l i g h t Feeling good ก็สุขใจ Feeling good Nutrilite g h ทำสิ่งดีๆทุกวัน Good morning วันใหม่ไปด้วยกัน One two three four Good morning สตาททุกเช้าแล้วไปต่อ จอยดีก็อพอ <Good morning. S 1> สตาร์ททุกเช้าแล้วไปต่อจอยทุกวันได้ว้าว,ว,าวสตาร์ททุกเช้าแล้วจอยไปได้วยกันก o o d ก o o ด